ครับมันไม่มีข้าวลีบอ่ะ
มันใส ไม่มีข้าวลีบเลย
ครับผมเต็มรวงอ่ะเต็มรวงเลยครับ
เต็มรวงข้าวเต็มรวง
ครับข้าวเต็มรวงเต็มโครง
ไฟนี้ได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจ <laughs> ปลื้มใจแล้ว
เห็น จัง
มันประหยัดต้นทุนเยอะแล้วผลผลิตมันก็
ครับ
ถือว่ามันตอบโจทย์ออกมามันได้ดีอ่ะ
ครับ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางนาข้าวที่สวยนะครับออกรวงสวยเหลือเกินนะครับจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้าของนา นะมีใครบ้างนะครับเชิญท่านแรกครับ
นางสโหนทองดอนคำค่ะ
สมใจชูรัศมีค่ะ
ฉไนชุรัศมีครับ
ครับที่นี่คือ
ตำบลบ้านใหม่สุขเกษมครับอำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยครับ
จังหวัดสุโขทัยนะครับที่นี่มีทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ผมทำสองแปลงอะ
2 แปลง
แปลงนี้30 ไร่อีกแปลงหนึ่ง40 ไร่ก็ติดกันอยู่ติดกันเนี่ย
ติดกันเลย 30แล้วก็40ไร่
ครับ ครับผม
รวมกันเลย
70 ไร่ครับ
70ไร่
ครับ
อยากทราบว่าข้าวที่นี่มันพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อ๋อแปลงนี้เป็นข้าวกข61ครับ
ครับ
อายุ90 วันครับ
61นี่คือมีอายุอยู่90วัน
61 90 วันครับแปลงหนึ่ง40 ไร่นั้น81อายุก็เท่ากันอายุ
เท่ากัน
ครับผม
ทีนี้หลังจากที่ใช้คู่หูแล้วเนี่ยอยากใช้หญิงเกษตรแล้วเนี่ยรวงข้าวเมล็ดข้าวเนี่ยมันเห็นแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันมี
มันใสครับมันไม่มีข้าวลีบอ่ะ
มันใส ไม่มีข้าวลีบเลย
ครับผมเต็มรวงอ่ะเต็มรวงเลยครับ
เต็มรวงข้าวเต็มรวง
ครับข้าวเต็มรวงเต็มโครง
เต็มโครง
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเห็นแล้วข้าว
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมมันเต็มรวง
เต็ม
เหรออันนี้เห็นแล้วเป็นยังไง
ก็ผ่านอุปสรรคผ่านฝนผ่านหนาวมาได้นะคะถือว่า
ครับ
ไฟนี้ได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจ <laughs> ปลื้มใจแล้ว
เห็นบอกว่าถ้าฝนลงช่วงมันออกเนี่ย
มันจะดำ
เม็ดจะดำใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่นี้ของเราก็ผ่านมาก็ถือว่ามีน้อยไงถ้าเปรียบกับ ที่เราเคยเห็นแล้วนะ
ครับ
เชื้อรามันก็ไม่เป็นนะ
นะครับ เชื้อราก็ไม่เป็น
ไม่เป็นครับ
ครับ
เชื้อราไม่เป็นขนาดน้ำค้างแรงๆเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
เราผ่านหนาวมาได้ไง
ผ่านหนาวมาก็ไม่มีปัญหา
ครับ เห็นผลยังไงทีนี้
ผลผลิตมันก็พอใจอะครับ
พอใจไหม
ครับโรคภัยไข้เจ็บอะไรหรือว่าโรคที่ว่ารบกวนมันก็ไม่มีอะครับ
นี่พูดมากพอใจไหม ฮะ โรคภัยไม่มี
ไม่มีรบกวนครับ
เริ่ม
ดีดีที่สุด
ดีที่สุด
ดี
ดีไหมเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็ดูแลอยู่คนนี้ก็
ก็
ดูแล
ค่ะ
ดูแลเลยดูแลเต็มๆเลยเนี่ยพื้นที่
ต้องถามคนดูแล
ก็ ข้าวจะใบตั้งดี
อะไรนะใบอะไรนะ
ใบจะตั้งดีแล้วค่ะ
ใบตั้ง
แล้วมันจะเขียว
ต้นจะแข็งแรงกันนะคะ
มันจะเขียวเรื่อยๆอ่
ค่ะ
ครับ
ะมันประหยัดต้นทุนเยอะแล้วผลผลิตมันก็
จัง ครับ
ถือว่ามันตอบโจทย์ออกมามันได้ดีอ่ะ
ครับ
เราก็พอใจอ่ะ
ต้นทุนที่ว่านี่ก็คือมันลดลงครึ่งหนึ่งเลย
โอ้ลดเยอะครับ
อืมอืม
ที่เราจะฉีดที่ว่าใส่ปุ๋ยสองหนเราก็แค่ครั้งเดียวพอเอาอันนี้มาฉีดอันนี้เอาก็
อืม
เราจะใช้
มีอยู่หมดแล้วเงี้ย
อืม
คู่หู
คู่หูมันก็มีให้หมดแล้ว
ทดแทนตัวอื่นหมดไง
อ๋อก็คือใช้แค่คู่หูตัวอื่นก็ไม่ต้องใช้เลย
ไม่ต้องใช้เลยก็ไม่เคยใช้ครับ
ค่ะ
อืมอืม
นอกจากยาพวกยาฆ่าแมลงพวกเพลี้ยหนอนนี่ก็ใช้ปกติ
ครับ
ครับแต่พวกฮอร์โมนเราไม่ได้ใช้ตัวอื่นก็ไม่ได้ใช้เพลี้ยหนอนมันไม่ใช่ว่ามันเป็นมากมายนะแต่เรากันใส่กันไปเฉยๆอะ
อืม อืม อืมอืม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เรามาเคยใช้ <laughs> เออ
กันไว้ก่อน
ไม่
คนทำนะ
เราเคยฉีดเราต้องใส่ไปทุกงวดไง
อ่าอืม
ครับ
แต่ถ้าพวก
ป้องกันไว้เพี้ยนี่ก็เที่ยวก็ใส่เที่ยวฉีดเที่ยวก็ใส่เที่ยว
ครับ อืม อืม
ป้องกันไว้อะ
แต่มัน ก็ยังดีต้นทุนเราก็ยังน้อยอ่ะ
อืม อ่า ครับ
ต้นทุนลดเยอะ
ครับ
ก็อยากฝากให้เกษตรกร ชาวบ้าน ให้หันมาใช้ครับ
อืม
ชีวภาพเนี่ย
ครับ
คู่หูมหัศจรรย์พร้อม ปุ๋ยอิงเกษตรเนี่ยครับเพราะเราจะลดต้นทุนได้เยอะผลผลิตเราก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ
ครับ
ลดต้นทุนแล้วเราจะได้มีส่วนที่เหลือนี่
อืม
เราพูดกันตรงๆเนาะชาวไร่ชาวนาก็เป็นหนี้เขาอะ
ครับ อ่าอ่า
มันจะได้เหลือไปใช้หนี้ชาว
ครับ
<laughs> ในทุนเขาบ้างธกสบ้างครับ
อ่าเออ เออ
เนี่ยสำคัญครับครับผม
ครับ อ่า ครับก็
ครับผมดีครับดีดีดีแน่นอนครับ
ก็สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับจงเชื่อต่อเมื่อวันที่ท่านได้เอา
ใช่ครับ
ไคโตซาน
ใช่
เอาเวอร์แพนนะ
มันก็เหมือนกันนะครับ
เอาหญิงเกษตร
ค่ะ
ไปใช้
ครับผม
ท่านก็จะเห็นความลงตัวอย่างพอดีอย่างพอเหมาะพอเจาะระหว่างไร่นาระหว่างพืชผลของท่านกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้แนะนำนะเพื่อเป็นวิทยาทานกับ เกษตรกรทั่วประเทศในช่วงนี้ผมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเกษตรกรทั่วประเทศเลยมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตร วันนี้นะพวกเราและผู้ทุกท่านผู้ร่วมรายการทุกคนเลยขอลาทุกท่านไปก่อนครับลาทุกท่านไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
คร
สวัสัดีค่ะ
บ
เวอร์แพน
แทนหญิงเกษตร
หญิงเกษตร ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
แล้วดี แล้วรวย
ช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้